อธิบายไปถ่ายไปเรื่อยอยากถ่าย
สวัสดี
อย่าให้โทรศัพท์ตกนะ
เออ วันนี้เราจะไป ไหนกันเป็นนาย
ไปเตะบอลครับ
ใช่
พ่ออย่าขับแรงนะโทรศัพท์ตก
<laughs> กลัวโทรศัพท์ตก นี่ วันนี้เราจะไปเตะบอลค่ะ
บรรยากาศกำลังดีเลยนะเย็นๆไม่ร้อน
วันนี้ลมเย็น
น้องเบลเตะบอลเปล่า
น้องเบลเตะไม่เป็น
เหรอ
น้องก็เป็นน้องอ่ะ น้องเตะไม่เป็นหนูเป็นพี่หนูเตะเป็น น้องใครจะเตะเป็น
เดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวให้พ่อบอกก่อนนั่งเฉยๆก่อน
นั่งเฉยๆ
เฉยๆก่อนนะ
ตรงนี้หญ้าเยอะมาก
ย่าโค้งสวยว่ะ
เดี๋ยวให้พ่อถือกล้องถ่าย ฟึบ
เพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะ ค่อยๆลงตรงนี้ เด็กๆมาถึงกันแล้วดูลงตามเป็นนายมา ลงตามเป็นนายมา น้องเบลค่อยๆลงนะ โอเค ค่อยๆนะ ไม่ต้องรีบเดินมา ตอนนี้มา ยืนตรงนี้ตอนนี้เตะได้เต็มที่ พี่การยืนตรงนี้นี่ ไปนานไปตรงนู้น พอตอนนี้เตะได้ ใจเย็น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  เอาใหม่เอาใหม่ยืนที่เดิมยืนที่เดิม ต้องจับก่อนแล้วค่อยเตะ เอาใหม่ โอ้โหยโอ้โหย ไปนู้นเตะไปนู้น โอ้โหย โอ้โหย จับก่อนเด้อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเตะ ให้นิ่งก่อน อย่างนั้นแหละถึงจะเตะได้เห็นไหม ไปนะเตะให้พี่การ โอ้โหย
พ่อหนูใส่ดำไหม พ่อ
ครับ
ใส่ดำไหม
ใส่น้ำ โอ้โหย โอ้โห หนูเตะไปทางพี่การ โอ้โห มาทางนี้มาทางนี้ตรงนู้นมันลบมาทางนี้เลย
มาว่าเปล่าเนี่ย
เอามา เป็นนายเลี้ยงให้พี่การดูดิที่พ่อสอนนะเอาไปเป็นนายไปเลี้ยงไป หนึ่งรอบไป ไป มานี้มานี้มานี้ มานี้ ไปให้เป็นวงกลมไป ไปเรื่อยๆเดี๋ยวออกนอกถนน ไป ไป พี่การเลี้ยงต่อพี่การเลี้ยงต่อแล้วมานี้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  มานี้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  ให้เป็นวงกลม ไปนายไปต่อไปนายไปต่อ ไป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 มาทางนี้มานี้ มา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  มานี้พี่การไปลองนู้นพี่การไปลองนู้น มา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  มานี่มามาไปไปพี่การไปรอจุดนู้นจุดนู้น ไปนายมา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  มามามา มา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 เตะส่งให้พี่การ พี่การไปต่อไปต่อไปต่อทำแบบเป็นนายอ่ะ ใจเย็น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 ค่อยๆทำ เป็นนายเล่นบอลสิลูก ระวังเตะโดนน้องนะ ระวังเตะโดนน้อง ระวังเตะโดนน้อง น้องเบลระวังหลบเป็นนายจะเดินถือทำไมอะ มานี่ถอยมาถอยมานี่ ถอยมา ถอยมา เตะให้ตรงสิลูก
อันนี้สนามใหญ่อะจะเป็นอะไรก็เตะได้
น้องเบลระวังนะ
จะพูด
วางให้ดีตั้งใจ
แล้ว อ้าวไม่เจ็บให้หนูล่ะ
นี่ไงมาแล้ว
ก็ติดใจขนาดนี้
เอาเตะกับพ่อมาไปนะเตะกับพ่อมา เออ เออ เออเก่งมาก เออ เก่งมาก โอ้โห
ไปสูง
โอ้โห อ่ะคนละทีนะตอนนี้ทีพี่การ ตอนนี้ทีหนูนะ เก่งมาก ตอนนี้ทีพี่การ
ไม่ใช่พี่การก่อนนะ
ตอนนี้ทีหนู ตั้งให้ดีๆ เออ พี่การไม่ต้องรีบเตะจับก่อนฟึบโอเค เออ ฟึบ ฟึบ โอ้โห
แล้วทีหนูก่อนดิ
เอา คนละทีคนละที โอ้โหอันนี้ทีพิการ โอ้โห
พี่การไม่เก่งเหรอ
เจ็บไหม เจ็บเปล่าเจ็บขาเปล่า อย่าใกล้กันอย่าใกล้กันเดี๋ยวเตะโดนโอ้โห อ้าวพี่การ เป็นนาย คนละทีไง เป็นนายจะเล่นไหมเนี่ยบอลน่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่ตรงนี้ ตาเป็นนายนะ ไม่ต้องเดินมาดิอยู่นี่
ทำไมหนูอยู่ตรงนี้ ขยับมาตรงนี้พี่ หนูนะ
จะเล่นบอลไหม
ก็เล่นแล้ว
เอา เออ เอาไปไหน โอ้โห โอ้โห ไปไหน เก่งมากลูกตรงนี้เลย ไปไหน เก่งมาก
เมื่อกี้ใครตรงดิ้ง พ่อเมื่อกี้ใครตรงดิ้งอ่ะ
เป็นนายไงเป็นนายไง จับปุ๊บ ปุ๊บ ไปไหนเตะบอลสิอย่าเพิ่งเล่นอย่างอื่นสิ เอาแล้วนะ โอ้โห เอาไม่ทะเลาะกันที่ไม่ทะเลาะกันเล่นบอลก่อนเล่นบอลก่อน จะเล่นเปล่าเล่นเปล่า หยุดพูดเอาเล่นก่อน เล่นก่อน เอาทำงานเอาทางนี้ เห็นทางนี้ เอาใหม่ โอ้ เอา
พี่หนูก่อนดิ
เอา
เฮ้ยพ่อบอกว่าทีหนูก่อน
ก็นี่ไงเนี่ย
ไม่เมื่อกี้พ่อเตะให้พี่กา
นี่ไงอย่างเนี้ยทีหนูเนี่ย
เมื่อกี้ ทีพี่ การต้องสูงมาก เมื่อกี้พ่อเตะมาให้หนูเลยเตะตรงๆน่ะเมื่อกี้พ่อเตะไปขวาอันนี้เตะไปซ้าย
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
เมื่อกี้พ่อเตะไปขวาอันนี้พ่อเตะมาซ้ายมันต้องทีหนึ่งกว่า
คนละทีไงคนละ ทีไง
มันต้องที
เอาตกลงคนละทีหรือคนละสองทีอ่ะพูดมา เอาคนละทีหรือคนละสองที
คนละสองที
อ่ะพี่การเอาคนละทีหรือคนละสองที ฮะคนละสองทีนะโอเคนะนับด้วยนะคนสองทีนะ ตามกติกานะตามกติกานะ หนึ่ง สองแล้วนะ ตอนนี้ตามพี่การนะฟึบ หนึ่งแล้วนะ สอง ตาเป็นนายนะเอ้า ฟึบ หนึ่ง อ้าวสองโอเค อ้าวน้องการ หนึ่ง เอา โอเคเอา หนึ่ง โอ้โหตรงนิ่งเลยเอา สองมา โอเคอภิการ โอเคหนึ่งเอาพี่การ เอาสอง เป็นนาย หนึ่ง ยืนให้มั่นคงไม่ต้องรีบ โอเคสอง พี่การ หนึ่ง สองโอเคไปนาย หนึ่ง
พ่อเห็นไหมเมื่อกี้หนูกระโดดแล้วก็โดนหูหางหนูอ่ะ เก่งไหม
โอเค เอาไปดาว10 ครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปรบมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พวกเราเลิกเล่นแล้ว
พวกเราเลิกเล่นแล้ว
พวกเรา
ทำความเคารพ
เลิกเล่นแล้วฝนตก
ใช่
เย้
ทำความเคารพ
เฮ้ย
เฮ้ย
เย้
เย
เย
ไป้แล้วนะบ๊ายบาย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 
้